ดูจ้า
เฮ้ย ว่าจะมาเห็นหน้ารับตาสั่งใส่ป้าป้าอาอาน่ะ อีหล่าคือเห็นแบบนั้นลูก โอ้ คือรับตาสั่งแบบบ่พอใจล่ะ หนูต้องทุจ้าสิลูก สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นหากระตื่นนอนเด้อพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เพิ่นรับตาสั่งปึ้งปึ้งได้ปานเพิ่นงาม เพิ่นนะ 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 เอ้ยนะ ขี้เดียดคนเด้ หูกะเติงเติง หูกะบักใหญ่ หน้ากะบักใหญ่ ที่เธอพนนะพี่น้อง เอาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ โอนปากกะบักใหญ่ ป้าน้อยเพิ่นแฮงว่าอยู่ปากเพิ่น โอ้ย จะแม่นคือพ่อคัก ป้าน้อยเพิ่นก็ว่าอยู่ได้ ป้าน้อยก็ได้ เอิ้น หากะตื่นนอนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งแม่จะบังแดดก่อน สวัสดีค่ะก่อน
เดี๋ยวบอกกัน
รู้จักก่อน อันอึ้ง เราจะไปออกกำลังกายกันริมโขง
สวัสดีจ้า พี่น้องเบิ่งดู เจ้ากับหมาเขาเจ้าอยู่น้ำริมโขงนี่แหละ มันมาเล่นมีแต่โตตาหักนั่นน่ะ นั่นน่ะ จี้ จี้ มาเว้ย เพิ่นน่ะพี่น้อง มาหน้าเห็น มาเล่นน้ำมาหน้าพี่น้อง จี้ มาหน้าเอ้ย มาหน้าเอ้ย พี่น้องไปแล้ว พาเพิ่นออกกำลังกาย กลับมา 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 กลับมาเด้อ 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 เล่น เล่น อย่าไปนะ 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 แม่ไปไหนแล้ว อย่าไปนะ อย่าไปนะ เอาคนบ่คือหมู่อะเนาะ จะได้ลงมาเฮ็ดหยังกันนะ
เก็บยอดกฐิน
<laughs> มึงดูพี่น้อง มันงามติแม่
กินกับป่นหยังเนาะ จังสิแซ่บ
ป่นกบ เก็บผักกระถินพร้อมพี่น้อง บรรยากาศดีขนาด หนัง เพิ่นมีความสุขเลยพี่น้องกันเพิ่นได้มานี่นะ เพื่อนร้องเพลงเซย เอ้ย ร้องเพลงจุ้ยพี่น้อง ไปนะแม่
โอ้ยโอ้ยน้อยน้อยหมดหมด
เบิ่งนั่งม่นท่ากะ เก็บผักกฐินไปนำพี่น้องเลย อันนั้นกะเข้าเจ้ามาตกปลาตกเบ็ด แล้วพี่น้อง เบ็ดฝรั่งแม่แบบสิดลงกลางสิดไปไก่เลยเห็นบ่แม่
กินกับหอยนางรม
ว้ายคักปันหยังเนาะ สุดยอดเลย ไป เอาได้มาออกกำลังกายเท่านี้ก็มีแห้งแล้วนะแม่เนาะ ไปพี่น้องเฮาเดินทาง ดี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  ก่อนนอนพี่น้องเรียน หัดพูดก่อนนอน หัดพูดก่อนนอนเร็ว พ่อจ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋า ดิงดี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 ดิง ดิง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 เอาว่ากันดู พ่อเพชรจ๋า พ่อจ๋า พ่อเพชรจ๋า พอคนขึงขังเด้ ดิงเด้ดิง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 ดิงเด้เด้ดิงเด้ดิงเด้ดิงดิงเด้ดิงดิง ดิง ดิงดิง อะไร อะไรอย่าไปไหนอย่าไปไหน อ๋อทำอะไร บางคนบึ้นก่อนนอนเราจะเข็ดอย่างมึงเลย เอา ทำไรอยู่กับวินแล้วเนาะ โอ้ยวินเด้เนาะวินเด้เอาพี่น้องคนนั้น เอา เด้อเด้อดี ทำอะไรทำอะไร เย้ คนไม่ยอมหลับยอมนอน เอาระวังหัวระวังหัวไปมา ไม่ยอมหลับยอมนอน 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 เอ้ย เอ้ย บอลมุงมัดหลับพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอา เอา เอา โอ้ยพี่น้องไม่ยอมหลับยอมนอนพี่น้องโอ้ยระวังหัวระวังหัวระวังหัว ระวังหัวระวังหัวโอ้ยมาพี่พี่พี่ โอ้ยจะเป็นหยังเนาะ เออ ทุจ้า พ่อจ๋าเนี่ยพ่อจ๋าเรียกแม่ด้วยแม่มน แม่มน แม่มนจ้า แม่มนจ้าเร็ว แม่มนจ้า ให้กินแหงพี่น้องเลย แม่มนจ้า เอาถ่ายกล้องเองไงเลย พี่น้องเห็นว่าคน ดูจ้า เห็นว่าพี่น้องเห็นว่า ยังนั่งอยากเห็นนั่งเห็นเองดูจ้ากันดูจ้า เดี๋ยว เด็กน้อยเดี๋ยวซ้ำเด็กน้อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเอาทูจ้าแล้วทูจ้า ทูจ้า กี่เฮ็ดอะไรพี่น้องเมื่อกี้เอาทูจ้าอีกทูจ้า แปรงฟันแปรงฟันเอาแปรงฟัน เออดี พี่น้องมึงดู คนตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามากวนพ่อกับแม่วันนี้ เบิ่งคนตื่นเช้ามาพี่น้อง ตื่นเช้ามากับอ่อนซ่อนผ้าม่านตื่นเช้ามาละอ่อนซ่อนผ้าม่านเจียวจะเจียวจะผ้าม่านเอาเจียวจะ จะ อย่าไปเล่นผ้าม่าน อย่าไปเปิดผ้าม่านหลาย เฮ้ย ตื่นเช้ามาก็กวนพ่อกวนแม่เลยนะ เพิ่นเย็นพี่น้อง เพิ่นเย็นเด้ <laughs> อันนั้นมันกวนแม่เพิ่นเนี่ยบ่นะ เฮ้ย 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 <laughs> อย่าไปกวนแม่ พ่อสิให้พี่น้องเบิ่ง เออ เป็นไงพี่น้อง ผ้าม่านสีนี่งามบ่แม่
งาม
ฮะ นี่พี่น้อง ห้องก็ดีอยู่เด้ มีกะตู้ใส่เสื้อผ้า อันนั้นก็ทางนั้นก็ห้องน้ำ นี่ก็ทีวี ทีวี ส่วนอันนี้เราเอามาเองนะ เครื่องน้ำร้อน แล้วก็มีตู้เย็น กระจกให้ โต๊ะกับข้าว แล้วก็มีแอร์ แอร์เหมือนกัน เอ้ย เบอร์ 5 เย็นดีหมดคืนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ประตูทางเข้าแล้วก็กฎเกณฑ์ของหอพัก ส่วนอันนี้ก็คนน้อยซะดี ส่วนอันนี้ก็คนน้อย กันเจ็บ นั่น เห็นไหมพี่น้อง โอ้ย ผีบ้า ปัญญาอ่อน เออ หน้ายังไม่ได้ล้างเลย ดึงเดะ ดึงเดะ ดึงดึงเดะ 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 ดึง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  ดึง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  ดึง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  หัวเหม่ง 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 สวัสดีจ้า ลาไปก่อนเด้อจ้า ขวัญ ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า